สวัสดีครับไอ้เงียบๆนะจ๋า
ไอ้เหี้ยบอกให้กูเงียบแล้วเรียกกูเหี้ย
ให้เงียบๆนะ
ไอ้ควาย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไม้แบด4ตัวเลยนะครับผม
เป็นไร
จับไม่อยู่ <laughs> 4ตัวนี้นะครับผมเป็นไม้ Yonex ตระกูล ASTROX นะครับผม4ตัวนี้ก็จะมีเริ่มต้นที่ 77 88D 88S 99 นะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ASTROX 77 นะครับผมตัวนี้นะฮะได้ลองตีไปแล้วนะครับผมมันเป็นไม้ที่เขาโฆษณาในหลายๆที่นะบอกว่าเป็นไม้ balance นะครับผมแต่เนี้ยผมได้ทดลองตีแล้วมันก็โอเคตีง่ายจริงนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องบุกหรือรับหรือจะอะไรอย่างนั้นนะครับต้องบอกตรงๆก็คือบอกตามที่ผมใช้มานะครับก็ง่ายๆก็คือมันเป็นไม้แบบเน้นเล่นสนุกครับผมเน้นเล่นสนุกก็คือน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรมากมายนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงนะถ้าจะเป็นผู้หญิงเอาไปตีก็ต้องบอกตรงๆว่าน่าจะต้องค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นนักกีฬานะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่ทั่วไปแล้วไปเราออกกำลังกายเฉยๆอ่ะบอกตรงว่าไม่แนะนำตัวนี้เพราะว่าอะไรมันสำหรับผู้หญิงผมว่าน่าจะหนักนะสำหรับผู้หญิงนะน่าจะหนักนะครับ ส่วนตัวไม้นะครับผม ก็บอกเป็นไม้ balance ก้านก็ อ่อนๆนิดหน่อยนะครับผมอ่อนนิดหน่อย หัวก็ หนักนิดนึงนะครับผมหนักนิดนึงตัวนี้ที่ผมถือจะเป็นไม้ขนาดน้ำหนักคือ 4U นะครับผม 4U เห็นป่าวะ ถ้าเห็นนะ ตีง่ายใช้คำว่าตีง่ายดีกว่าไม่หนักมากตีได้สบายๆผมคิดว่างั้นนะมันไม้ตีง่ายนะครับตัวนี้ ASTROX 77 ต่อมาเป็น 88D กับ 88S นะครับผมตัวนี้ที่โฆษณากันว่าเป็นไม้เฉพาะเล่นคู่เขาโฆษณามาประมาณนั้นนะครับซึ่ง 88S เนี่ยจะเป็นของที่คนเล่นอยู่หน้านะครับผมบล็อกหน้าหรือว่าเล่นอยู่ข้างหน้าคอยตีเร็วๆอ่ะนี่จะเป็นไม้ตัว S นะครับสีเขียวส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่หลังคือเน้นสายพละกำลังมีแรงเท่าไหร่ใส่หมดประมาณนั้นนะฮะนี่คือตัวสีแดงซึ่งเป็นตัว 88D นะครับ สองตัวนี้ต่างกันตรงไหนที่โฆษณามาก็คือเขาบอกว่าตัว 88S เนี่ยจะสั้นกว่า 5 มิลผมอะต้องบอกตรงว่าผมหายจากวงการไปพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ตีเลยไม่ได้สนใจเกี่ยวกับแบตอะไรเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าพัฒนาแบตอะไรไปถึงไหนแล้วแล้วผมไปอ่านมาว่าตัวนี้นะครับผมตัว ASTROX 88 ตัวเนี้ยระหว่าง D กับ S เนี่ยครับผมตัว D จะยาวกว่าตัว S จะสั้นกว่านะครับสีเขียวสั้นกว่าตัวแดงจะยาวกว่าซึ่งตัวแดงเนี่ยมันเป็นไซส์ขนาดมาตรฐานก็คือไม้แบตทั่วไปนะครับผมความยาวเลยเนี่ยคือมาตรฐานส่วนตัว S เนี่ยจะสั้นลงมาแล้วไปอ่านเจอมาอีกว่าจะสั้นหรือยาวตรงก้านอันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าไม่รู้นะคนที่อาจจะพิมพ์หรือผมอาจจะอ่านมั่วซั่วหรืออาจจะอ่านผิดอะไรก็ได้นะครับโทษที่ผมเองแล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้บอกว่าไม่ได้สั้นที่ก้านก้านเนี่ยเท่ากัน ให้ดูดีๆนะครับก้านเนี่ยเท่ากันความยาวไม้เท่ากันนะครับผมก้านเท่านะครับแต่มันจะสั้นก็คือช่วงตรงนี้เป็นต้นไป ช่วงด้ามลงไปเนี่ยช่วงข้อก้านเนี่ยลงไปนะครับผมตัว 88S สั้นกว่าจริงๆนะครับสั้นกว่านิดนึงสั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 5 มิลนะที่เขาเรียกกัน 5 มิลนะครับผมอันนี้ผมพันผ้านะไม่ใช่ว่าพันผ้าเกินมาไม่ใช่นะผมตัดออกให้แล้วนะครับผมก็คือจะเป็นความยาวของมันจริงๆนะครับถ้ามองจากด้านข้างจะมองเห็นชัดเลยว่ามันสั้นกว่าจริงๆนะครับผม ตัวก้านเท่ากันนะครับอันนี้สั้นกว่าความต่างนะครับผมตัวนี้ก็คือมันสั้นกว่าเพราะนั้นแล้วก็จะรู้เลยว่ามันเน้นเร็วนะครับผมเน้นเร็วๆอ่ะเร็วๆก็คือกระดาษ ตีบล็อกหน้า ประมาณนี้นะครับนี่คือเน้นเร็วส่วนน้ำหนักของมัน 3U 4U เนี่ยตัวนี้ผมยืมเข้ามาเนี่ยมันเป็นขนาดน้ำหนักคือ 3U นะครับ 3U ก็จะหนักอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ 3U น้ำหนักมันอยู่ที่ 80 3U นี่เท่าไหร่วะลืมแป๊บหนึ่ง 4U จะอยู่ 80 ถึง 84.9 กรัมนะครับผม 4U นะฮะส่วนถ้า 3U จะหนักกว่าก็คือ 85 ถึง 89.9 กรัมนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ในระหว่าง 85 ถึง 89.9 กรัมนะครับตัวนี้ 3U ส่วน 4U ตัวนี้ก็ 80 ถึง 84.9 ใช่นะครับก็จะเบากว่าแต่เนี่ยคือไม้บุกอันนี้คือไม้เล่นหน้าคุณจะเน้นไม้บุกไม้รับกูถามลงไปสนามมึงจะรับอย่างเดียวเหรอ มัน <laughs> ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมก็คือเป็นแนวแบบกึ่งบุกนะครับผมเน้นบุกซะมากกว่าเพราะเราจะเอาแต้มเขาเราต้องบุกซะมากกว่านะครับใครจะรับเราได้แต้มนอกจากฝั่งตรงข้ามตีเสียต้องบอกว่า2ไม้เนี่ยครับผมไม่ใช่ไม้ TH นะตัวนี้เป็นไม้ JP นะครับผมโค้ด JP ก็คือเป็นไม้แท้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งน้ำหนักอ่ะผมบอกเลยว่าก็มันก็ไม่ได้ต่างจาก TH ทั่วไปเท่าไหร่นะแต่โอเคเกรดวัสดุอะไรที่เขาบอกว่าอาจจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลงไปตีแล้วมันก็ไม่ทำให้เก่งขึ้นอะไรหรอกครับแค่ได้อวดว่าไม้กู JP ประมาณนี้ครับราคาสูงขึ้นนิดหน่อยแล้วแต่นะครับส่วนตัวนี้เป็นไม้SP ในสิงคโปร์เปล่าวะโอเค SP จ้ะอ่ะโอเคสรุปครับผม
SP ก็ได้สิงคโปร์
SP ก็คือสิงคโปร์อันนี้เป็นไม้เกรดของสิงคโปร์นะฮะที่เขาไอ้ลงไม้ว่าJP SP แล้วก็ TW หรือสักอย่างนะจำไม่ได้นะครับก็คือต่างแต่ละที่แต่ละประเทศนะครับผมเขาก็ผลิตไม้ในส่งประเทศนั้นๆๆอันนี้ก็ไม่รู้หรอกเรื่องเบื้องลึกอะไรแต่ก็คือแล้วแต่เกรดนะครับผมว่าเขาอยู่ในเกรดระดับไหนก็อันนี้ผมก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะเดี๋ยวถ้ารู้จริงๆอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทราบกันนะครับผมอันนี้ยังไม่รู้จริงๆนะแต่ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นยังพูดไม่ได้นะครับอันนี้คือ SP อันนี้คือ JP น้ำหนัก 3U นะปกติถ้าเป็นไม้ตัวเนี้ยถ้าเป็น 4U เท่ากันน่าจะเบากว่า 88D แน่นอนนะครับผมแต่จะเบากว่านิดนึงนะครับนิดนึงหัวก็ไม่ได้เบานะครับผมแต่เป็นไม้แบบค่อนข้างที่หัวจะหนักนิดๆก็คือเน้นหน้าไวตัว 88D ก้านอ่อนกว่าหน่อยเว้ย 88S ก้านแข็งกว่าไม้หน้าไวจะต้องไวกว่าเพราะฉะนั้นก้านอะไรต้องแข็งกว่านะครับ 88D เน้นบุกเน้นตบเน้นพละกำลังเพราะนั้นแล้ว รุนแรงอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ขึ้นเอ็นสูงสุดนะครับผมตัว ASTROX นะครับอยู่ที่ประมาณ 28 ปอนด์ตึงที่สุดนะครับเท่าที่ไม้จะรับไหวก็คือเขาเขียนมาว่า 28 ปอนด์แต่ถามว่ามันขึ้นได้มากกว่านี้ไหมมันขึ้นได้ครับแต่ก็อายุการใช้งานของตัวไม้เนี่ยก็จะไม่อยู่คงทนนานกว่าเท่าไหร่นะครับก็คือขึ้นแป๊บเดียวแม่งก็หักอะไรประมาณนี้ก็ตามอายุครับผมคือใช้งานขึ้นเอ็นไปเยอะๆยังไงก็ต้องหักอยู่แล้วนะครับหลายๆรอบหลายๆรอบขึ้นเอ็นตึงๆตึงๆตึงมันก็ไม่มีอะไรที่จะรับไหวนะครับอ่ะสองตัวนี้ก็สรุปนะครับผมตัวนี้ไม้เล่นหน้าเน้นไวเน้นเร็วเน้นที่คนไม่ชอบตบหนักไม่ชอบอะไรเน้นเร็วๆอย่างเดียวอ่ะเน้นลูก speed เร็วๆอ่ะ ASTROX 88S ส่วนคนที่บ้าพละกำลังเน้นกูสะใจเน้นแบบ ยังไงก็แบบกูขอสะใจไว้ก่อน 88D ครับส่วนตัวผมถ้าผมให้เลือก2ไม้นี้นะผมที่ผมชอบนะครับผมชอบเป็น 88D ซะมากกว่าตอนแรกใครบอกว่า 88S ตีง่ายสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมว่า 88S เนี่ยตียากกว่า 88D เพราะว่าอ่ะความยาวของตัวไม้แม่งต่างกันแล้วเราตีไม้แบบนี้มาตลอดมาตั้งนานอย่างเงี้ยเราต้องมาปรับเปลี่ยนเพราะนั้นแล้วการที่ตีไม้ 88S เนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าเพราะว่าเราต้องมาปรับให้มันสมดุลกับตัวไม้อีกความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะถ้าคุณแบบเฮ้ยกูอยากจะเปลี่ยนแนวเลยซื้อรุ่นนี้ 88S สัก2อัน3อันก็คุณก็ตียาวๆไปเลยก็จะถนัดไม้นี้แต่ถ้าคุณมีไม้เดียวแล้วสมมติ 88S เอ็นขาดปุ๊บแล้วคุณต้องไปหยิบไม้อื่นมาใช้เนี่ยเพี้ยนนะผมบอกเลยต้องปรับความเข้าใจมันพักหนึ่งเลยนะประมาณเซตหนึ่งเลยนะถ้าเรื่องผมลองนะเคยลองตีเฮ้ยมันผิดจังหวะมันผิดจังหวะพอจะดีดปุ๊บหมูไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าคิดจะเปลี่ยนนะครับผมก็คือเปลี่ยนกับมันไปเลยอยู่กับมันไปเลยนะครับผมซื้อไม้แรกถูกใจปุ๊บซื้อต่อ2อัน3อันวาดแล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณซื้อมาไม้หนึ่งปุ๊บเฮ้ยตีไม่ได้ขายต่อไปนะอย่างนั้นค่อยคุยกันรู้เรื่องโอเคกว่านะครับโอเคแต่นี้ไม่ต้องสนใจนะที่ผมไม่มีเอ็นเพราะว่าอันนี้ผมเป็นไม้ที่ผมใช้เองแล้วตอนนี้พักมันไว้เพราะว่าตอนนี้ร่างกายไม่พร้อมนะครับมันต้องใช้กำลังพละกำลังที่ฟิตนิดนึงต้องบอกเลยว่าฟิตนิดนึงนะครับพวกตระกูล ASTROX เนี่ยถ้าไม่ใช่นักกีฬาหรือว่าไม่ได้ตีประจำจนร่างกายแบบคุ้นชินเนี่ยตีลำบากนะครับผมจะเจ็บนู่นเจ็บนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดจะใช้ไม้พวกนี้ก็ต้องทำความเคยชินกับมันแล้วก็ฟิตร่างกายนิดหน่อยนะครับส่วนตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็นตัว ASTROX 99 พูดตรงๆนะอันนี้พูดจากใจเลยไม่ได้สนใจที่ว่าไม้มันเป็นอะไรยังไงหรอกกูชอบสี <laughs> แล้วผมยอมลงทุนซื้อมาเลยเพราะว่าชอบสีนะครับผมคนที่ชอบสีส้มก็ดูโอ้ยเหี้ยเสื้อพอดีเลยจ้ะ นะครับก็เลยเนี่ยเห็นสีมันสวยสีส้มโดนใจก็เลยยอมลงทุนผมซื้อในช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่น1แถม1นะครับผมช่วงนั้นจัดโปรว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรการตลาดขายไม่ออกหรือว่าอะไรยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบนะช่างหัวแม่งกูได้ของที่แบบราคาที่มันคุ้มทุนมาก็ถือว่าโอเคนี้ก็เป็นโค้ด TH แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 4U นะครับผมขึ้นเอ็นสูงสุดได้ประมาณ28ปอนด์เป็นไม้ที่ไว้สำหรับเล่นเดี่ยวอันนี้บอกตรงว่าไม้สำหรับเล่นเดี่ยวนะครับตัวนี้เน้นคู่นะครับผม 88D กับ 88S เน้นคู่แต่เห็นคนที่มันเล่นเดี่ยวหลายๆคนก็เอามาใช้เช่นใครอะโมโมตะมั้งที่ผมสนใจอยู่คนเดียวนะคือผมรู้จักไม่เยอะหรอกพูดตรงจะมีแค่โมโมตะที่เคยใช้ตัวนี้ ASTROX 88D นะครับผมส่วนในตัวสีเขียวนี่มีแค่ใครว่าเคลวินมั้งที่ผมเห็นนะมีเคลวินนะคนอื่นก็ดูเอานะครับส่วนไอตัว 77 เนี่ยรู้สึกจะเคยเห็น น้องเมย์ใช้อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะก็เป็นไม้ที่ตีค่อนข้างจะตีง่ายนะครับตีง่ายไม้ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปแต่ร่างกายก็ต้องฟิตอยู่ในระดับหนึ่งถึงจะตีมันนะถ้าเป็นผู้ชายโอเคตีได้ครับผมผู้ชายไม่มีปัญหาจะเล่น 3U หรือ 4U อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนแล้วนะโอเคตัวนี้ 99 ครับไว้สำหรับไม้เล่นเดี่ยวไม้บุกซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนะครับผม 2020 ก็ที่จะเห็นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่จะเป็นโมโมตะจุดเด่นเนาะโมโมตะที่มาเปลี่ยนเป็นใช้ตัวนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีลีชองเวยนะครับผมที่ใช้แต่ลีชองเวยก็เลิกตีไปแล้วก็ในตอนนี้ก็จะเน้นไปที่โมโมตะและเห็นก็มีแค่โมโมตะคนเดียวมั้งที่ใช้เห็นคนอื่นด้วยก็บอกแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าดูอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกกูชอบคนไหนกูดูคนนั้นแค่นั้นแหละครับตัวนี้เป็นไม้สำหรับไม้บุกนะครับผมไม้บุกเลยตียากไหมถามว่าตียากไหมก็ผมเคยลองเปรียบเทียบนะครับเอาไว้ให้ นักกีฬาให้มันลองตีดูนะครับผมแล้วมันก็บอกตอนนั้นผมเอาไปเปรียบเทียบคือเป็น Nano Flare 800กับตัว ASTROX 99 เนี่ยผมขึ้นเอ็นเท่ากันนะครับตอนนั้นขึ้นเอ็นอยู่ที่ประมาณ 27 หรือ 28 ปอนด์เนี่ยแหละนะครับผมขึ้นเอ็น 2 อันเท่ากันเบอร์เดียวกัน BG 65 ยื่นไปให้ตี Nano Flare 800เขาบอกว่ามันแรงแปลกๆนะครับเพราะ Nano Flare มันเป็นไม้ที่เบานะครับไม้ที่เบามากอ่ะเขาบอกมันไม่ค่อยเข้ามือนะครับอ่ะก็ลองยื่น99เขาลองตบดูเขาบอกว่าตัวเนี้ยตบมันกว่าตบสะใจกว่าก็จริงครับผมเพราะมันไม้แนวบุกแนวลุยอยู่แล้วคนส่วนใหญ่ที่จะชอบก็คือคนที่เป็นนักกีฬานะครับผมชอบแนวนี้หนักไหมถ้าเปรียบเทียบนะครับที่ผมชอบเปรียบเทียบกับอันนี้ละกัน 88D นะครับผมหัวของตัวนี้กับ 99 88D หัวหนักกว่าก้านอ่อนกว่าหน่อยส่วน 99 เนี่ยหัวเบากว่าก้านแข็งกว่าหน่อยนะครับก็จะเป็นไม้แบบเร็วก็ได้นะครับผมเร็วก็ได้ถ้าคนข้อมือดีๆหรือคนที่ร่างกายฟิตพอนะครับผมตัว 99 เนี่ยเน้นเล่นเร็วก็ได้เน้นบุกเลยนะครับผมแต่ถ้าจะมาวัดความไวข้างหน้าจริงๆอ่ะผมว่าสู้ 77 กับ 88S ไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะเรื่องความไวลูกหน้านะครับผมมันต้องบอกสไตล์อยู่แล้วมันไม้เดี่ยวนะครับไม้เล่นเดี่ยวถ้าคนจะไปเล่นคู่ก็แล้วแต่เอาที่ถนัดแต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมบอกเลยอย่างเดียวคือกูชอบสีแค่นั้นแหละที่อยากได้มันอยากซื้อมันอยากใช้มันเพราะว่าสีอย่างเดียวเลยมีหลายคนกล้าพูดไหมว่าซื้อไม้แบดเพราะว่าชอบสีไม่ได้ดูว่าแม่งดีอะไรหรอกถูกไหมถ้าพูดตรงๆนะชอบสีอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ของนักกีฬารุ่นน้องนะครับผมอันนี้มันได้สปอนเซอร์นะยืมมันมานะรีวิวให้ดูนะครับผมถามมันว่ารู้ไหมสเปคคืออะไรไม่รู้แล้วมึงเอาทำไมวะมันบอกชอบสีเนี่ยขนาดคนที่เป็นนักกีฬามันจะบอกชอบแค่สีนะครับผมสีมันสวยบางคนชอบสีน้ำเงินเขาก็ชอบสีน้ำเงินแต่ผมส่วนตัวผมคนชอบสีส้มนะครับผมเห็นไม้สีส้มตัวนี้ออกมาแล้วก็กูต้องเอาให้ได้อะรู้อย่างนั้นกูเอาดีไม่ดีไม่รู้อะซื้อมาก่อนดีไม่ดีขายอะไรประมาณนั้นคิดแค่นั้นนะครับผมแต่ตัวนี้ผมก็ว่าผมก็คงจะไว้ใช้นะครับผมส่วนตัวไหนถ้าอะไรผมอาจจะลงขายในเพจก็ลองดูกันได้นะครับถ้าอันที่ผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้ใช้หรือว่าผมไม่ได้อะไรมันกับมันมากมายเงี้ยผมก็จะลงขายให้ในราคาที่แบบขายให้คนที่แบบเขาอยากได้ไปตีเขาชอบจริงๆเอาไปใช้ก็ตามใจครับผมเพราะว่าผมต้องบอกแล้วผมเอาไม้มาแต่ละอันเนี่ยผมตีคนเดียวนะครับผมตีคนใช้คนเดียวตีคนเดียวไม่ได้ให้ใครยืมมียืมก็แค่นิดๆหน่อยๆแค่น็อกเฉยๆแค่ลองว่ามันตียังไงแล้วคนสนใจว่าจะซื้อต่อโอเคครับคุยกันได้นะฮะบางตัวนะครับผม หรือจะลงตัวไหนก็ลองดูหน้าเพจเอาละกันนะครับส่วนตัว 88 ถ้าสรุปเลยนะครับผมเอ้ยอะไรวะ 99 นะครับผมตัว 99 สรุปเลยนะครับกูชอบสีอย่างเดียว <laughs> นะเรื่องน้ำหนักกันนะก็โอเคครับผมมันไม้ปลุกตบมันอันนี้บอกว่าตบมันมากนะครับตบมันระหว่างถ้าผมเปรียบเทียบระหว่าง 88D กับ 99 เนี่ยอันไหนตบมันกว่ากันไม่รู้ว่าผมลำเอียงไปทาง 99 อ่ะชอบสีเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่จริงๆโอเคคนส่วนใหญ่เขาก็มันคนละอย่างจริงนะอันนี้ตบแบบมันตบมันอันนี้ตบมันนะครับผมสีแดงก็เป็น 88D ตบมันแต่สีส้มเนี่ยผมความรู้สึกผมว่าสะใจ มันตบสะใจอ่ะมันกับสะใจแม่งต่างกันนะ มันนี่คือแบบแม่งมันมือว่ะแต่เนี้ยปึ้งมันสะใจประมาณอย่างนั้นน่ะมันไม่รู้จะอธิบายยังไงพอเข้าใจไหม อันนี้สะใจอันนี้เอ้ยอันไหนมันวะอันนี้มันสี 88D มันอันนี้สะใจนะครับสรุปประมาณนี้สรุปแล้วครับผม4ตัวนี้ ASTROX 77 88D กับ S แล้วก็ 99 เนี่ยต้องบอกว่าตัว 88S นะครับผมเน้นหน้าไวเน้นเร็วนะครับผมส่วนตัว 77 ตัวกลางตัวนี้คนชอบแบบไม้ balance ทั่วไปนะครับผมเน้น 77 นะครับส่วน 2 ตัวนี้ 88D กับ 99 เนี่ยเน้นพลังสะใจเน้นมันเน้นสนุกเน้นลุยนะครับผมคือ 2 ตัวนี้ได้แยกเป็นหมวดหมู่ให้แล้วนะน้ำหนักตัวไหนชอบตัวไหนก็เลือกดูเอาผมก็สรุปรีวิวให้ประมาณนี้นะครับสิ่งที่จะได้จากไม้พวกนี้ว่าดูว่าตัวเองอยู่แนวไหนชอบแบบไหนดูไว้ก่อนแล้วไปตัดสินใจเองที่หลังก็มีคนหลายๆคนที่ไปเข้ามาถามผมนะว่าเฮ้ยพี่อยากจะซื้อไม้เองเนี่ยในราคาที่มันเป็นของแท้ 3,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยจะเล่นตัวไหนดีเพราะ 3,000 มันก็ไม่ใช่ว่าถูกนะอยากได้ Yonex อ่ะ Yonex ตัวไหนไม่รู้ใช่ไหมอ่ะก็ดูรีวิวนี้ก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่แนวไหนแนวเน้นบ้าพลังแนวเน้นเร็วแนวเน้นไวอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเอาครับผมตัวเองอยู่สายไหนก็เลือกเอานะครับผมก็รีวิวให้ประมาณเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ